สวัสดีจ้า แม่น้องไผ่จ้ะ บ่าวแอลงน้ำจ้ะ ไปยามกุ้ง แม่น้องไผ่ก็ดังไฟนึ่งข้าว วันนี้อากาศเย็นจ้ะ อากาศเป็นหนาวหนาวทางใดฝนตก แต่ว่าอยู่นี่ก็ตกอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ตกแรง บ่แรงปานใด ก็พอซุ่มแหน่อยู่ ตะเว็นกำลังโผล่จ้ะ แต่ว่าขี้ฝ้าก็หลายอยู่มื้อนี้ แดดสิออกบ่ แม่น้องไผ่ว่าสิหาเล็มเก็บบักขาม เพื่อได้ไปฝากพี่ฝากน้อง เจอกันทางพุ่นล่ะจ้ะ หนองคาย สกลนคร มหาสารคาม หม้องจอดก็สิพุ่นล่ะ มหาสารคาม บ้านดงน้อยจ้ะ สิเมือบ้าน ช่วงนี้ทางทางบ้านแม่น้องไผ่คันฝนตกมาเพิ่นก็ปลูกแตงโมจ้ะ คันไปโทมฝนลงก็สิได้ปลูกแตงโมคือเพิ่นนั่นล่ะ ปลูกแบบธรรมชาติจ้ะ บ่ บ่ อั่น ได้ฉีดยาฉีดหยัง เราปลูก อั่น คันโทมปีใดโทมก็งามก็ได้ขาย ได้อยู่ได้กินพร้อม บักหุ่งเตี้ยเตี้ยคักอีหลีพี่น้อง ได้หมอบ ได้หมอบส่องเก็บเอาเด้อ สิได้เก็บไปฝากประตูอยู่ อันนี้พันธุ์หน่วยป้อม เบิ่งพี่น้อง พอได้เก็บตำอยู่เดะ ผักไทรก็เริ่มแห้งลงแล้วจ้ะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่ปุ๋น ปุ๋ยใส่ฝุ่น แต่ว่าหมากหลายหลาย เปิดน้ำแล้ว เข้าสวนผักก่อน โอ้ บักพริกก็สุกแล้วต้นนี้ บ่ได้เก็บ สิเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้อยู่จ้ะนี่ หน่วยมันสุกหลายอยู่ ใส่น้ำประปาหดจ้ะ เอ้อ บักเอิกกำลังงาม ต้นนี้น่าสิเป็นพันธุ์หน่วยใหญ่จ้ะ นี่บักเขือเทศขอ อั่น นำผู้ซอยน้องมาปลูก ขอเบี้ยมันมาจ้ะ พู้นหม้องแม่น้องไผ่กล้าใหม่ อื้อ บักพริกสุกหลายแล้ว นี่จ้ะ สามผักอยู่แปลงเดียวกัน บักเอิกก็หลายต้นอยู่นี่ ผักบุ้งนี่แม่น้องไผ่ อั่น ถอนออก ให้มันป่งขึ้นใหม่จ้ะ กล้วยเคียนั่นลุ้นอยู่ว่ามันสิสุกก่อนเมียบ้านหรือว่าสิจั่งใด กล้วยหอม อั่น หน่วยยาวยาวจ้ะ แต่ว่ามันสุก เวลาสุกนี่มันสิบ่เหลือง สิเขียว กล้วยหอมเขียวติเพิ่นเอิ้น ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินจ้ะ บักแตงนี่บ่งามจ้ะ ใส่ อั่น ปุ๋ยใส่หยังอยู่ แต่ว่ามันบ่คาวเคีย อ๋อ นี่หน่วยหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะ หน่วยมัน หน่วยแรกเลยนี่ แถวนี้สิเป็นกล้วยน้ำว้าจ้ะ แม่น้องไผ่เอามาปลูกใหม่ บักเขือนี่ก็ตัดใบหลายรอบแล้วจ้ะ เป็นหน่วยอยู่ โอ้ ต้นนี้หน่วยหลายแล้วต้นนี้ อ้ำนี่บ่แม่นหยังเลยพี่น้อง กินบักแตง หวานอยู่ หวานอยู่จ้ะ เก็บผักไว้ก่อน รอบ่าวแอ อาหารก็สิพู้นน่ะ บ่าวแอมาพู้นน่ะ บักพริกต้นนี้ย้านได้ค้ำไว้อยู่จ้ะ ย้านมันหัก กำลังเป็นดอกหลายเต็มอยู่ ผักหอมแปลงนี้เราก็ลกเอาเลย เพราะว่า แม่น้องไผ่ขยายไว้หลายอยู่ เหมียวเฝ้าหม้อข้าวให้ เอาความอุ่น อันนี้หนึ่งห้ำจ้ะนี่ หนึ่งห้ำไว้ท่าบ่าวแอไปยามกุ้ง จีหนังจ้ะบัดนี้ จีหนังรอบ่าวแอ
สวัสดีครับ พี่น้องสวัสดีสุผู้สุคนครับ เอาแม่น้องไผ่เอาไปอุ่นใส่กันไว้ โอ้
โอ
โอ้้ยกุ้งไหมพี่น้อง
เอามื้อนี้เอาไปส่งป้าซะ
ถือ โอ้บ่ละเนาะพี่น้อง ช่วงป้าจังไดเนาะเอาไว้เป็นของฝากข้าเจ้าก่อนใจเย็นๆ
พี่น้องกุ้งงามงามจ้ะ
กะละมังหนึ่ง
สิคั่วไว้เมียบ้าน
ปาดแบบ
ฝากผู้นั้นแน่ผู้นี้แน่จ้ะ สามมื้อแล้ว ครับ เดี๋ยวสิให้บ่าวแอเอาตุ่มไปลงอีก เดี๋ยวสิเฮ็ดตุ่มกุ้งอยู่จ้ะ มีอั่นพี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งวิธีเฮ็ดตุ่มกุ้งอยู่
อืม
อะไหล่มันบ่ทันครบก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะ รอติดตามไปเรื่อยๆล่ะ เดี๋ยวแม่น้องไผ่สิเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ คั่วจ้ะนี่ คั่วแล้วก็สิตำแจ่ว แจ่วกุ้ง
เอาตำตัวอยากแล้วไหมถ้าเบ้าพื้นตำเจียวกุ้งเนาะเอ้ย
ต้องใจเย็นๆเด้ กว่าสิเด็ดหัวแล้ว <laughs> ใจร้อนบ่ได้กินเด้อสิบอกให้ คั่วกุ้งจ้ะ สะออนกุ้งพี่น้อง มีแต่โตงามๆแม่น้องไผ่เด็ดไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เด็ดหัวไว้ตำซั่ว <laughs> เพิ่นเอิ้นตำหยังก็ ตำป่นกุ้งเหรอพี่น้อง ใส่บักพริกดิบ เก็บไว้ท่าบ่าวแอแต่เช้าๆพู้น เดี๋ยวคั่วกุ้งจะข้าวกันจ้ะ ใส่รสดีจ้ะ ใส่แต่รสดีนี่ล่ะพี่น้อง รสดีเกลือหน่อยหนึ่ง กำลังเหลืองอุยหุยละ ขัวใหม่ๆนี่สดๆเหลืองงามจังหยังนี่พี่น้อง สุกแล้วจ้ะ โอ้ อายจวนๆเลยได้ถาดหนึ่งจ้ะ ไว้นี่ก่อน บักพริกกับกระเทียมเฮาลงไปจ้ะ ตำแหลกๆก็แซ่บเด้เนาะแม่นไปว่า แต่บ่าวแอร์เลามักแบบ คอนลอนแคนแลน บ่าวแอร์ไปอาบน้ำอยู่จ้ะ ใส่ละกุ้ง อึบ นี่พี่น้อง กุ้งเฮา เด็ดหัวไปเรียบร้อยแล้ว พอดีลุงมาเลยเฮ็ดหลาย ยั่วจักหน่อยให้ กุ้งมันบุบๆ พอให้กุ้งนิ่มจ้ะ ปรุงบัดนี้ ติดตัวเราก็บ่ได้ละ เพราะว่าข้าวคั่วมันหอมอ่ะ เปลือกบักนาวลงไปพร้อม บีบบักนาวน้ำลายไหลโลด สูตรบ่าวแอร์นี่เราสิบ่ใส่ ข้าวคั่วเด้พี่น้อง เราสิวางใด ซิมจ้ะ เรียบร้อยแล้วจ้ะ ซั่วกุ้ง ข้าวเช้าเรามื้อนี้จ้ะ มีคั่วกุ้ง อันนี้ตำซั่วกุ้งจ้ะ ก้อยนั่นล่ะพี่น้อง จี่หนังแล้วก็แจ่ว อั่น
บอง
แจ่วบอง แม่น้องนุ่นตำให้ตั้งแต่โดนโดน ผักใส่สวนครัวเราจ้ะ บ่าวแอคือซาวใส่หนัง
เอ้ย
แจ่วดีปานนั้นบ่
มื้อนี้มื้อนี้สุดยอดเลยแม่น้องไผเฮ็ดกับข้าวไหมพี่น้องเด้อเราแยกคุยมันกันอดบ่ได้ดอกร้อนแค่เลียนปานนี่พี่น้องโอ้กินฮอดเบานายเด้พี่น้องเบานายก็แน่นอนเด้ใส่กุ้ง
จั่งใด
นะครับแซ่บๆน้ำกันครับโอ้
ข้าวสองกล่อง
อืม
กล่องนี้จั่งบ่แม่นข้าวเย็น
ห่วย
<laughs>
เบาแอร์กินข้าวเย็นดิฉัน
ลุงกินข้าวมาแล้วจ้ะ
หาก็ถือกนี่แหละกุ้งพี่น้อง หาก็ได้
มาเด้อจ้ะ ผู้ใดเกาะ ด็อกเตอร์หยังเกาะเมื่อวานน่ะ
ด็อกเตอร์อ้วน
ฮะ
ด็อกเตอร์อ้วน
มาเด้อจ้ะ <laughs> ถ้ากินคั่วกุ้ง
ครับอันผู้ใหญ่ณรงค์ครับ
บ้านนาซาว
แม่นครับเสี่ยวเบาแอครับผู้ใหญ่ณรงค์แล้วก็ด็อกเตอร์อ้วนนะครับเนาะพากินพาแซ่บเล่าพาเลาะได้เบิดเล่ามวนได้ไปพบปะสังสรรค์เนาะครับเนาะเมื่อวานในงานดองก็ได้
แม่น้องไผแอ่วบ่าวแอพามาก็บ่พามาเพิ่นว่า
มันม่วนเด้พี่น้อง บ่าวแอก็ได้
ไปแต่เช้าจนบ่ายสอง
คือว่า คือว่าแล้วเนาะครับรถโดยสารคันหนึ่งผู้โดยสารหลายคนเดี๋ยวผู้หนึ่งก็ลงห้องน้ำผู้หนึ่งก็ซื้อของผู้หนึ่งก็ย่างเล่นอยู่ซั่นเนาะพี่น้องเนาะมันจำเป็นยามการยามงานก็ได้
เพิ่นก็ม่วนล่ะเนาะ พี่น้องบ้านนาเซาก็ต้อนรับดี ขอบคุณหลายๆจ้ะ บ่าวแอร์ได้เสี่ยว <laughs> บ่าวแอร์ผูกเสี่ยวแล้ว โอ้ <laughs> ลูกอะ เอาไว้
ผู้ใหญ่ณรงค์ว่างๆก่อนว่าซั่นนะค่อยมาผูกเสี่ยวกันว่าซั่นว่าอืมเพราะว่าผู้ใหญ่ณรงค์เพิ่นก็ช่วงนี้ก็ยากการยากงานอยู่นะพี่น้อง
อืม เพิ่นงานหลาย ผู้ใหญ่บ้านออกงานดู๋ งานมีทุกมื้อ เอาขึ้นมาอีกแล้วแมวอะ
อืมแซ่บๆพี่น้องตาโชแม่น้องไผ่มาอืม
แซ่บบ่
ฝีมืออยู่อืม
อืม
แม่น้องไผ่สิเฮ็ดแบบก้อยแต่ว่าตำเอานะน้องบ้านเบาเอียนนี่ตำแจ่วเนาะออกส้มๆจักหน่อยโอ้ยจังใดก็แซ่บดอกครับกุ้งแม่น้ำโขงเนาะครับเนาะอ้าวฝากติดตามนะครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงขอบคุณพี่น้องทุกคนเนาะครับเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวแอร์แม่น้องไผ่ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า